โป้โยคีเพลย์บอย เจ้าของเพลง คืนนี้ขอหอม ร่ายโพสต์ยาวเผยความในใจขอบคุณจากใจจริง หลังเห็น พิธา โซโล่กีตาร์ทำเอากลายเป็นไวรัลว่อนโซเชียลไปเลยสำหรับช่วงหนึ่งของรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ หลังจากที่สรยุทธ์ได้ใช้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โชว์ความสามารถพิเศษโซโล่กีตาร์เพลงที่ชื่นชอบโดยมีเพลงหนึ่งที่ทิมพิธาตั้งใจร้องเพลงนี้ มอบให้ลูกสาวคนสวยน้องพิพิมอย่างเพลงคืนนี้ขอหอมจนหลายคนให้ความสนใจโมเมนต์สุดน่ารักครั้งนี้ กันไม่น้อยมีการแชร์ส่งต่อคลิปดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก เจ้าของเพลงโพสต์ขอบคุณจากใจ ล่าสุดหลังจากที่เจ้าของเพลงโป้โยคีเพลย์บอยหรือปิยะศาสตรวาหาเห็นคลิปดังกล่าว ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอดังกล่าวพูดความในใจว่า สิ่งที่มีค่าเหมือนรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมคือ การที่เพลงของเราได้เข้าไปพัวพันกับชีวิตของคุณหลายๆคน ได้เข้าไปอยู่ในช่วงเวลาที่มีค่าของคุณแบบนี้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจวันนี้ผมรับโทรศัพท์จากทุกคนในบ้านว่าว่าที่นายกพิธาร้องเพลงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคืนนี้ขอหอมออกข่าวทีวีช่องสาม ซึ่งจริงๆหลายคนส่งข้อความมาบอกพี่ทุกช่องทางตั้งแต่เช้าหลังรายการกรรมกรข่าว ผมก็ปลื้มมากที่ผู้นำของเราเก่งรอบด้านเหมือนกับทุกๆคนครับแต่ที่ปลื้มที่สุดก็ที่ คุณพิธาบอกว่าเพลงนี้ร้องให้น้องพิพิมและน้องพิพิมชอบเพลงนี้ด้วยที่แน่ๆเรามีอะไรเหมือนกันสอง อย่างคือเราชอบดนตรีและทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้ผมก็นึกถึงลูกสาวเหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากๆครับขอให้เครดิตกับเจ้าของทำนองเพลงนี้ด้วยครับเพื่อนผมชื่อค้องมงคลกุงมงคอนครับ คนนี้คือสุดยอดกีตาร์ fingerstyle ถ้าได้ฟังคุณพิธาน่าจะชอบครับปิตะลายเจริญรัตน์พิธา ลิ้มเจริญรัตน์แฟนๆคอมเมนต์เพียบหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ได้ไม่นานก็มีแฟนๆที่ชื่นชอบเพลงดังกล่าว เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเจ้าตัวกันมากมายเพลงโปรดเลยค่ะชอบมากฟังได้ทุกวันเลย ผ่านไปอีกกี่สิบปีก็ยังเพราะเสมอค่ะประทับจับใจครับพี่ดีใจที่วงที่เรารักเพลงเรารักจะได้กลับมาเปิดให้วัยรุ่นได้รู้จักกันอีกครั้งฟังที่ไรก็รู้สึกดีครับ เพลงของพี่ทุกๆเพลงครับ เอฟ ซี ครับฟังตั้งแต่มัธยมตอนนี้เลขสี่แล้วก็ยังฟังอยู่ครับเป็นต้น